พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของอังกฤษ ซึ่งขณะนี้เตรียมแผนจะเปิดตัวรุ่น Trident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันคือ sport naked เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง หกร้อยเจ็ดสิบห้า c.c ที่คาดว่าจะมาในราคาที่จับต้องได้ง่าย ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนหกหมื่น บาท ซึ่งจะมีราคาที่แพงกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นไม่มากนักประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับ อย่างไรก็ตาม กระแสข่าวล่าสุดยืนยันเข้ามาครับว่า Triumph นั้นกำลังเตรียมแผนที่จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเรา โดยแหล่งข่าวได้มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่า Trident จะใช้โรงงาน Triumph ในเมืองไทยเป็นฐานการผลิตใหญ่ ผลิตและขายในเมืองไทย พร้อมทั้งส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก โดยเน้นย้ำครับว่าที่นี่คือฐานผลิตหลักของ Triumph ในแบบ global model ซึ่งถ้าหากว่ากระแสข่าวชิ้นนี้เป็นจริงนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางของเมืองไทยระอุอย่างแน่นอน การที่ Triumph ใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตนั่นก็หมายความว่าจะสามารถทำราคาได้ไม่แพงเกินไปนัก คนไทยสามารถจับต้องได้ง่าย Triumph สามารถควบคุมราคาต้นทุนอะไหล่ ต้นทุนการผลิตได้อย่างเต็มที่ คนไทยจะได้ใช้ราคาที่เหมาะสม แม้ว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ สาม สูบเรียง หกร้อยเจ็ดสิบห้า c.c เป็นบล็อกเก่าก็จริง แต่ว่ายังถือว่ามีประสิทธิภาพที่ไม่น้อยหน้าใคร สเปคเดิมทำได้ หนึ่งร้อยหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แต่ว่านั่นคือสเปคของ Euro โฟร์ แต่ปีหน้าบังคับใช้ Euro ไฟว์ ดังนั้นถ้ามีการปรับเรื่องของแรงม้าใหม่ อาจลดต่ำลงไปเล็กน้อย อาจจะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสี่ แรงม้าก็เป็นได้ แต่ก็ยังถือว่ามีแรงม้าที่สูงกว่า สี่ ค่ายมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่าเจ้า Trident คันนี้ออกแบบเรียบง่าย sport naked ไฟหน้าทรงกลม handlebar ชุดเรือนไมล์ทรงกลมแบบ Full แอล ซี ดี มีถังน้ำมันใบเดียว พลาสติกด้านข้าง เบาะท้าย ทุกอย่างดูเรียบง่ายสบายตา อีกทั้งผู้บริหารของ Triumph ได้มีการยืนยันว่า มันจะมีการใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่นคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire ที่ทำงานร่วมกันกับกล่อง ไอ เอ็ม ยู แน่นอนครับว่ามันต้องมี Traction Control มีโหมดขับขี่ มี Quick Shifter อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมี Engine Brake Control อีกด้วยก็เป็นได้ นี่ก็หมายความว่า Triumph นั้นจะมีจุดเด่นที่เหนือกว่า สี่ ค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น กับราคาค่าตัวที่แพงกว่ากันประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท นี่คือการประมาณการราคาคร่าวๆจากการคาดหมายของสื่อมวลชนในอเมริกา ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า กระแสข่าวชิ้นนี้กับการที่ Triumph จะใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตรถมอเตอร์ไซค์รุ่น Trident ส่งไปยังตลาดทั่วโลกนั้น ผมถือว่าเป็นกระแสข่าวที่ดีมากครับ ข้อเท็จจริงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ